สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านที่คอยติดตามและช่วยแชร์ช่วยเหลือพวกเรามาตลอด วันนี้เรามีเรื่องให้ช่วย มีเด็กผู้หญิงสองคน พ่อแม่ตายหมดและตอนนี้ก็ย่ากับปู่กับน้าที่เลี้ยงเธอมาก็ได้มาจากไป บอกก่อนนะว่าเราไม่ได้มาขอบริจาค เราอยากจะให้หน่วยงานหรือใครๆก็ช่างมาช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านของเธอที่อยู่ที่บรรพตพิสัย เพราะว่าลมแรงพัดเอาหลังคาไปหมดตอนนี้ ในบ้านหลังนี้ก็มีเด็กน้อยอยู่ด้วยหนึ่งคน อยู่กันสามคน สี่คนรวมทั้งเด็ก พี่สาวของเธอพูดไม่ได้ เป็นใบ้ พี่เขยของเธอก็ทำงานทั่วไปรับจ้าง ขอวอนผู้ใจดี ช่วยเหลือและซ่อมแซมบ้านให้พวกเธออยู่กันอย่างมีความสุขเท่านั้น เราไม่ต้องการสิ่งใดเลยนอกจากให้ช่วยเหลือเรา เราขอความช่วยเหลือไปจากนายอำเภอ ท่านปลัดตอนนี้ท่านกำลังวิ่งเรื่อง ผู้ใหญ่บ้านกำนันท่านกำลังมาช่วยเหลือ แต่เราอยากให้มีหน่วยงานอื่นๆ มาคอยช่วยเหลืออีก ตอนนี้ก็ได้มีไทยรัฐทีวีที่ช่วยออกข่าว ขอความเมตตานะคะ โปรดช่วยเหลือหลานเราด้วย ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับฟัง เราจะทำทุกวิถีทางที่จะให้คนมาช่วยพวกเรา